หอมด้วยอะ
ลองไหมลองไหม จอ จอ
อันไหนมั่งสบายโยมีเราคนเจเฮเดจังหวัดนารา
วันนี้เตรียมตัวเดินทางบินกลับนราธิวาสค่ะ เรามาถึงสนามบินเร็วกว่าเวลา เพิ่งจะแปดโมงครึ่งเอง เครื่องเนี่ยจะออกจากที่นี่ตอนสิบโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ ขอหาอะไรรองท้องก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
มัน มันบวกค่าที่ค่าอะไรใช่ไหมค่าแรงพนักงานอะไรเงี้ย มึงถ่ายแต่คนนักหนาเนี่ยเดี๋ยวกูก็เป็นพระเอกซะเลยเนี่ย อ่า
เรียกว่าอะไรนะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตะเบง อ๋อนี่ก็ตะเบง ตะแบง ปลาดุกปลาดุกผัดชะพู เอ้ยแกงอะไรวะแกงกะทิปลาดุก แกงกะทิปลาดุกชะพู ภาษา จ๊ะเอ๋ไม่ ภาษาจ๊ะเอ๋ไม่เจ๊เหนะครับจ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะ พบกับตูนและเจ๊เหหวานเจี๊ยบกันอีกแล้วนะคะ มาเรียนรู้เรื่องราวของภาษาเจ๊เหกันค่ะ คลิปนี้ตูนพาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส กลับบ้านมาทั้งทีก็ต้องพาเพื่อนๆเที่ยวให้ทั่วนราธิวาสกันหน่อยค่ะ และจุดจุดแรกที่ตูนพามาในวันนี้ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เราอยู่กันที่วัดเขากงค่ะ จะพาทุกท่านไปสักการะพระพุทธทักษิณมิ่งมงคล ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ แล้วก็ยังเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ อ๋อป้าน้องก็ซื้อมา
ตู้ฝั่งนี้น่ารัก
อ๋อฝั่งนี้น่ารัก <laughs> ถ้าฝั่งนี้เป็นยังไงคะ ฝั่งนี้สวยฝั่งนี้น่ารัก โอเค มีปลาสองแบบ
อีนี่อีนี่คุย
หลังจากที่ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกร้อนๆนะ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนหิวน้ำ ก็เลยพาทุกคนมาที่ร้านกาแฟซึ่งเพิ่งเปิดใหม่ในจังหวัดนราธิวาสค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านปายนานารา บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่คือเขาทำคล้ายๆสไตล์ร้านกาแฟแถวภาคกลางนะคะ ซึ่งมีทุ่งนาเป็นฉากหลังเนาะ เดี๋ยวเราดู อ่า ต้องตรวจอุณหภูมิก่อน เขาก็จะมีการจัดโซนต่างๆไว้ให้นักท่องเที่ยวที่มาดื่มกาแฟที่นี่ได้ถ่ายภาพสวยๆนะคะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่ค่ะ นำมาตกแต่งเป็นทางเดิน สวยงามมากค่ะ อากาศก็ร้อนมากเช่นกัน แต่เราก็ไม่หวั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ นี่กระบอกไม้ไผ่ ทั้งนั้นเลย สวยๆค่ะสำหรับค่าเข้าที่นี่นะคะ แค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็จะมีทั้งกาแฟเครื่องดื่มร้อนเย็นปั่นเยอะแยะมากมาย แล้วก็ยังมีอาหารตามสั่งด้วยสำหรับใครที่มาแวะพักท้องในช่วงมื้อกลางวันก็สามารถทานอาหารที่นี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะก็ยังมีโซนที่ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสินค้าโอท็อปของจังหวัดนราธิวาสนะคะ นี่อย่างนี้ตูนก็สะพายมานะคะ อันนี้คือกระเป๋ากระจูดนะคะทำจากกระจูดนั่นเอง ก็เป็นกระเป๋าสวยงามมีดีไซน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างมุมนี้ก็เนี่ยค่ะ สวยงามราคาย่อมเยาวมาก อุ๊ยมีปลาตะเพียนแถมมาให้ด้วย สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ใบใหญ่หน่อยก็จะ สองร้อยแปดสิบ มีใบเล็กๆอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่ก็น่ารักดีนะคะ เป็นสินค้าชุมชน นอกจากจะมาอุดหนุนร้านค้าในชุมชนแล้วก็ยังสามารถช่วยชุมชนได้อีกด้วยนะคะ หารายได้ช่วยเหลือชุมชนนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย อุ้ย นี่ค่ะ สะดุดตากับของที่คุ้นเคยตั้งแต่วัยเด็ก เพื่อนๆคะ อันนี้เป็นจำลองเป็นบ่อน้ำเนาะ บ้านตูนสมัยเด็กๆอ่ะ ก็จะอาบน้ำบ่อแบบนี้แหละ แล้วก็ใช้วิธีการตักเอาเนาะ สาวเอา แต่อันนี้คือแขวนแขวนโชว์ เราจะต้องสาวกับรอกอะค่ะ ตัวภาชนะที่ใช้ตักน้ำอะค่ะ เขาจะทำจากกาบหลาวชะโอนนะคะ ซึ่งเป็นพืชในท้องถิ่นของเรานี่แหละ เราจะเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าตุมมา ตุมมา ก็คือตัวภาชนะสำหรับตักน้ำนั่นเองค่ะ มีน้ำด้วย ข้างล่างอากาศค่อนข้างร้อน แต่ว่าข้างบนเนี่ยลมเย็นมากๆค่ะ เพราะว่าข้างหลังเราเนี่ยเป็นบรรยากาศธรรมชาติท้องทุ่งนะ ตอนนี้คณะของเราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้ว แล้วเราตั้งใจที่จะทานมื้อเที่ยงกันที่นี่เลย เดี๋ยวเราตามไปถ่ายรูปกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย
อุ้ย
อุ้ยยังไง
ว่าบาป
สวยมากเนี่ยค่ะ
เห็นแล้วมีอารมณ์อารมณ์โกรธอะค่ะ
ฉากสวยไหมคะน้องโคคะเป็นยังไงคะที่นี่
อารมณ์โกรธ
ฟินไหมคะน้อง
ฟินมากอากาศเย็นมากพูดเลย
แล้วยังไงคะทำไมเหงื่อซึมคะ
อ่ะขึ้นบันไดขึ้นมา ขึ้นบันไดขึ้นบันไดสูง
ขึ้นบันไดขึ้นมานะคะ ยังไงคะ นี่ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้ค่ะ
โอ้โหวันนี้มาที่นี่แบบประทับใจครับ
เจอเจอด้วย
เอา
ไปนานา
เดี๋ยวนะมาด้วยกันหรือเปล่าคะ
ไปนานารา
ปายนาปายนานาราครับ
ไปไปไป
ไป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 
อ่ะบอลเลอร์เป็นไงคะ บอลเลอร์เป็นไงคะ นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะที่มาที่นี่เนี่ย
ครั้งที่สองแต่ครั้งแรกที่มาที่นี่เพราะเพิ่งเปิดที่นี่เพิ่งเปิดนะครับผมก็บรรยากาศรอบๆเนี่ยเห็นทุ่งนาทุ่งแสงตะวันตอน
ยังไงคะ อืม ก็เลยต้องมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เช้า
ฮะ
ขึ้นสาวนี้ให้ด้วยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวขึ้นให้
สดชื่นมากค่ะ มาสูดโอโซน
เหมือนอยู่จังหวัดอะไรคะ
ทางเหนือเลยค่ะเชียงใหม่เชียงราย
โอ้โห เหมือนเราขึ้นเหนือเลยเหรอ
เหมือนอยู่นราธิวาสเลยอ่ะ
จะบอกว่าเราก็อยู่เหนือค่ะ แต่เป็นเหนือมาเลเซียนะคะ
โอเคเลยค่ะ บ้านน้องตูนนะคะ เที่ยวนี้มาบ้านน้องตูนสุดยอดค่ะ
คนนี้มาที่นี่
สี่ครั้ง
สี่ครั้งแล้วค่ะ แฟนพันธุ์แท้นราธิวาสเลยค่ะ
แล้วเราต้องมาได้ทุกปีนะคะ อย่าลืมเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ สุดยอดเลยค่ะ
เยี่ยม มาแล้วค่ะ อาหารมื้อเที่ยงของเราเป็นข้าวไข่เจียวทรงเครื่องอาหารธรรมดาธรรมดา แต่จานที่เสิร์ฟมาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่าเป็น กระจาดใช่ไหมคะ <laughs> หรือถาดดี
รักสิ่งแวดล้อมมากเลยค่ะ
เรียกว่า กระจาดแล้วก็มีหูหิ้วน่ารักมากเลยอยากเอากลับบ้านนะเขาจะให้เราไหมเนี่ย ช้อนกับส้อมก็ยังเป็นรักโลกค่ะ เพราะว่าทำมาจากไม้เหมือนไม้ไอติมเลยบางๆนะคะ แล้วเราก็มา
มีห่อใบตองด้วย
อืมมีใบตองด้วยใช่ไหมคะโอ้โหสวยงามสิน่ากินมาก
นี่เห็นไหมอืม
กินยากติด
ทานด้วยกันค่ะ ที่นี่คือชุมชนยะกังค่ะ และจุดที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือ ตลาดน้ำยะกังขนมร้อยปี ตลาดนี้เป็นตลาดที่มีขนมเยอะมากๆ และที่สำคัญเป็นขนมแปลกๆ ขนมอร่อยๆ ของชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสด้วย เดี๋ยวเราไปชมและไปชิมกันค่ะว่ามีขนมอร่อยๆ อะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ นี่นี่นี่บาตาบูโระหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะใช่ไหมกะบาตาบูโระไส้อะไรคะ
ไส้อะไรอ่ะนี่ ไส้อะไร
ไส้ปลา
มะละกอปลา
มีไส้มะละกอด้วย เนี่ยเดี๋ยวให้ดู มันเหมือนอะไรคะ มันเหมือนหมอนไหมคะ บาตาบูโระเนาะ บาตาบูโระภาษายาวี แปลว่าหมอนเก่าๆเนาะ หมอนเก่าๆ บาตาบูโระสดะแด่สดะอร่อยมากค่ะ อ๋อนี่กีกาปอนี่
ขนมลือบะ
ขนมบลือบละ มันม่วงไหมคะ เหมือนมันม่วงเลยอะใช่ไหมอันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย ขนมบลือบละบลือบละ แล้วอันนี้คะอันนี้ขนมอะไรคะ
กล้วยทอดโมเลน
กล้วยทอดอะไรนะ
โมเลน
กล้วยทอดโมเลน กล้วยทอดโมเลน อ๋อเขาใส่ อ๋อต้องมีท็อปปิ้งแบบนี้ด้วย เป็นกล้วยทอดแล้วก็มีอะไรช็อกโกแลต น้ำตาลไอซิ่ง โอ้โห น่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเดินมา เดี๋ยวเดินมาซื้อนะ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะคะ อ๋อ เป็นขนมแบบทรงเครื่องแล้ว
เดี๋ยวไข่ ไข่มุกไหมหนู
เขาก็จะใส่กระทงแบบนี้เนาะ บางโกะดูอาปุโล ต้นหอม สองอย่างเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กระทงละยี่สิบบาทเอง ขอบคุณค่ะก้าเดี๋ยวเดินมาใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณมาพักผ่อนแล้วคะ
ค่ะมาจากบางเกาะหมดเลย แต่ว่าหนูอยู่ที่นี่ค่ะ อุ้ย ข้าวยำนะคะ อันนี้ข้าวยำนาติกาบู อาหารปักใต้บ้านเรานะคะ ถูกปากคนไทยพุทธแล้วก็มุสลิมหม้อข้าวนาซิดาแก
นาซิดาแกค่ะ
นาซิดาแก
นาซีเลโม
โอ้อันนี้นาซิลืมโมนะคะ นาซิดาแก มาแกงอะบูลากินกับแกงนะคะ ก็มีซอเลาะด้วยอะ ซอเลาะคืออะไรคะ ซอเลาะลาดอก็คือพริกยัดไส้ แล้วก็เป็นปลาข้างในเป็นปลาอร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก อ้าวก็
กระปองกระตายับค่ะ
คือตายับ
เกียร์บอกว่าให้มานี้
จะบอกว่าไม่เคยกินเลยอ่ะ เป็นขนมที่แบบโบราณมาก เป็นแบบใส่ใบเตยเหรอคะเขียวๆแล้วข้างในเป็นอะไรคะมะพร้าว มะพร้าวแล้วก็โรยงาขาวนะคะ อืม หวานหวานมันมันหอมหอมงา อร่อยอร่อย แล้วอันนี้คะเหมือนถ้วยฟูเลย
อันนี้ขนมปุตรีอายุค่ะ
ขนมอะไรนะคะ
ขนมปุตรีอายุ
พุตรีอายุ เหมือนชื่อเพลง อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย
อันนั้นลูกนึงไอ้กลมๆเลย
เอานี้เนาะ
แล้วกลมๆลูกนึงลองลองลอง
เอาเอาลอง
มันเหมือนโรตีสายไหมกันนะ
ตัดไหมคะ
หืม
ตัดไหมคะ
โอ้นี่ไง อ๋อ
มันมีไส้ข้างใน
อันนี้ไม่มีไส้แต่อันนี้มีไส้ ขอชิมอันนี้เนาะ ชิมอันนั้นน่ะอร่อย อืม อร่อย แค่ชิมก็อิ่มแล้วอะ <laughs> คือเป็นอาหารจานเดียวของที่นี่เลยค่ะ ภาษาอิสลามเรียกว่ารอเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยพุทธเนี่ยจะเรียกว่าเต่ากัว เต่ากัวเนาะ เต้าคั่วค่ะ มีอะไรบ้างคะกะส่วนผสม
อันนี้อ่าอันนี้ไข่อันนี้
ไข่
อ่าแตงกวา
แตงกวา แล้วก็มีเส้นหมี่
ยังมียังมียังมีอีกยังมีอีกยังยังไม่เสร็จ
อากะใส่ให้หนูชุดหนึ่งค่ะ
เออ
เอากลับหนึ่งชุด
เออ คุณทอด
กุ้งทอด อ่า
อ่าใช่
เอาหนึ่งชุดค่ะ
อ่า
มีละแซละแซมันคล้ายๆขนมจีนค่ะ แต่ว่าเส้นของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเอ่อเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ แล้วก็เอามาหั่นหั่นหั่น มันจะเป็นแบบม้วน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 ๆถ้าทานกับน้ำยาที่เป็นสีขาวๆ เป็นน้ำกะทิ
ค่ะเออ
นะคะ อร่อยมาก ก็จะเป็นละแซกับละซอเนาะ ละซอคือขนมจีนนะคะ ก็จะมีน้ำแกง อันนี้อะไรคะ แกงไตปลา
อ่าแกงไตปลา
แกงไตปลา แกงเขียวหวาน ดูสิ แกงเขียวหวาน แล้วก็น้ำยา
น้ำยาค่ะ
ใช่ไหมคะ น้ำยา นี่อันนี้คือน้ำน้ำแกงของละแซจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ
แกงกะทิ
ละแซมันจะสีขาวนะคะ เดี๋ยวหนูเอารอยะหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวมาเอาค่ะ ไปกันต่อ
ใส่พริกไหม
ใส่ค่ะ ไป บริเวณพื้นที่ตลาดก็จะจัดโซนให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปหลายจุดเลยค่ะ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เป็นรูปเรือ แล้วก็ทางฝั่งนี้ค่ะ ด้านหลังที่เห็นอยู่นะคะ จะเป็นโซนนั่งรับประทานอาหาร ใครที่ซื้ออาหารของกินก็สามารถนั่งกินรับลมชมวิวช่วงเย็นได้เลย ตลาดตลาดที่นี่จะเปิดตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงสองทุ่มค่ะ
ผสมกับสมุนไพรด้วย
อ๋อหอมมากเลยอ่ะ เนี่ยยืนใกล้ๆ
ใช่
ข้างในไส้จะเป็นอะไร
แบบหอมมากกลิ่นสมุนไพร
ใช่
มีมีอะไรบ้างคะที่เป็นสมุนไพรในส่วนผสม
มีตะไคร้
ตะไคร้
อ่ากระเทียม
กระเทียม
แล้วก็ขมิ้น
ขมิ้นโหสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลย
อ่า แล้วก็มีเม็ดลูกซัด
ลูกอะไรนะคะ
ลูกซัดเป็น
ลูกซัด
อะไร มันเป็นเม็ดอย่างนี้
อ๋อที่เป็นเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ลองลองดมดูลองดมดู
ไหนขออนุญาต อืม อืมกลิ่นหอมๆเนาะ
อ่ามันมีกลิ่นด้วยนะ
กลิ่นแบบสมุนไพรอ่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ
ใช่ ไม่มีรสชาติ อืม
อืม กรึบๆดี
ข้างในก็จะมีน้ำตาล
อันนี้กล้าขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ลูกละห้าบาทค่ะ
ห้าบาทเองเนี่ยดูสิคะ
สองลูกสิบบาท
สองลูกสิบบาทงั้นหนูเอา สองลูกเลยค่ะ ห่อแบบข้าวยำเลยเห็นไหม
ใช่
เดี๋ยวขอชิมเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวขอชิมเลยไม่ต้องไม่ต้องห่อแล้วค่ะ ขอชิมเลยขอชิมเลยนี่กำลังแบบร้อนๆเลยนะคะ เป็นขนมที่แบบเก่าแก่แล้วก็โบราณมากๆของชาวมุสลิมในพื้นที่นะคะ
เก่าแก่ขนมโบราณค่ะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวจะชิมให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ร้อนนะจ๊ะ
คือเอาช้อนตักไปเนี่ยมันเหมือนขนมตาลเนาะคล้ายๆเนื้อคล้ายๆขนมตาล สีก็คล้ายๆ แต่รสชาติจะคล้ายไหมต้องลองค่ะ เอาก่อนเนาะ แบบร้อนๆเลยอะ
ร้อนร้อน
ระวัง
ระวัง <laughs> ปากพองใช่ไหม
ก็น้ำตาลน้ำตาลจะละลาย
อืม เนื้อขนมข้างนอกเนี่ยเขาจะหอมสมุนไพร แล้วก็ข้างในก็ได้เนื้อสัมผัสของมะพร้าว แล้วก็แบบ หวานๆนิดๆนะคะ
มันมัน
จะบอกว่าเป็น
มันสับปะหลัง
แป้งเยอะด้วยกันว่าไง
นะ
จะบอกว่าเป็นของคาวก็ได้นะเพราะว่ามันมีกลิ่นสมุนไพรแต่มันเป็นของหวานอะ
แป้งข้าวเจ้าชอบแป้งมันเท่าไหร่ อันนี้ก็ปะนี่
เอาตัวมัน
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะกะอร่อยมาก
เดี๋ยวนะครับอ่ามันจะมีสองอย่างนะครับแป้งข้างในนะแป้งข้างนอกนี่ครับจะเป็นแป้งแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันนะฮะ
ๆอ๋อมีแป้งสองอย่างใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้แป้งมันนะที่ทานอยู่นะครับ
อืม
จะมีแป้งข้าวเจ้าอันนี้นะ
มันสับปะหลังค่ะ
อืมอร่อยมากอ่ะ
แล้วที่โบราณ
อันไหนคืออาเกาะคะ
นี่นี่กาก้อนนะ
อ๋อ อันนี้คืออาเกาะใช่ไหมคะ เคยกินเคยกินหวานหวานอร่อยมากฉ่ำๆเป็นเนื้อแบบฉ่ำๆเหมือนเค้กอะแต่แบบฉ่ำมากใช่ไหมคะขออนุญาตชิมนะคะ
มัน อ่า ค่ะ
อืม ดูเนื้อค่ะ ดูเนื้อ นี่ มันเหมือนขนมไข่แต่ว่ามัน
แต่ว่าของนู้นเขาทำแห้งๆอันนี้มันมันฉ่ำๆข้างในอ่ะ
อ่า มันมีหัวกะทิข้างในค่ะ ชิมดูก่อน
มันมันมัน
ครับผมไปขึ้นหนา
อืมหอม หอมมาก หอมไข่ หอมใบเตย อร่อย อร่อย แล้วก็มีขนมไข่ อันนี้อะไรคะ อันนี้เนี่ย
ไข่อ่าอันเนี้ยแบกอบ้าบิน
บ้าบิน
ค่ะ
ครับบ้าบินบ้าบินนะครับกลับแล้วบ้าบินนะ
อืมแบกอ ร้านนี้ก็จะขนมเยอะแยะกะขายชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้นะ
เนี่ยชิ้นละเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
อันนี้สี่ชิ้นสิบบาท
สี่ชิ้นสิบบาท
อันนี้ลูกละยี่สิบบาท
ลูกละยี่สิบบาท
อันนี้สิบบาทแล้วแก
สิบบาท คือราคาขนมที่นี่เนี่ย
ชิ้นละสิบ
ยังไม่เห็นร้านไหนมากกว่ายี่สิบเลยนะคะ
เขาบังคับ
มาที่เราเราตั้ง
ถูกม
เขา
เกณฑ์มายี่
าก
บังคับไม่ให้
สิบบาท
ไม่ให้ขายแพง
อ๋อ เป็นไฟบังคับว่าต้องเป็นราคานี้ช่วยชุมชน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยให้นักท่องเที่ยวได้กินของอร่อยๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ อันนี้ป้าให้เหรอขอบคุณมากค่ะ
ไปกินค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขนมอาเกาะค่ะ
อย่างนี้เนี่ยอันนี้บ้านเราเรียกแซมานะ
อุ้ย
หรือว่าสายสายไหมอันนี้เป็นขนมโบราณของที่นี่นะฮะ
ไม่รู้จัก สายไหมเหรอคะเนี่ย
ครับผม
หน้าตาไม่เหมือนสายไหมกรุงเทพเลยค่ะ
เวลาอ่าไม่เหมือนครับอันนู้นอ่านี่
ถ้าใส่ใหม่เขาไม่ใส่แป้งใช่ไหมอันนี้ใส่แป้ง
เหมือนขนมโมจิ <laughs> มากกว่านะคะ
อ่า นี่อาหารโบราณของที่นี่นะครับเนี่ย
มีหลายสีมากๆค่ะ สวยงาม นี่คือสายไหมค่ะ
ไก่เจ๊เออ
คล้ายๆไก่สะเต๊ะแต่ไม้ใหญ่กว่าดูไม้เท่าไหร่คะเนี่ย สิบบาทละ
บาท แล้วผม ผมนี่ที่ที่ผมเห็นนี่ที่ที่มาซื้อนี่เพราะอะไรรู้ป่ะ คนขายหล่อ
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 เนี่ยถ้ากรุงเทพอะไม้เท่านี้คิดว่าจะ
คนขายหล่อ
คิดว่าจะขายเท่าไหร่ถ้ากรุงเทพไม้เท่านี้เนี่ย
กรุงเทพตัวนี้ก็ต้องยี่สิบ
เห็นไหมอันนี้สิบบาทเองอะถูกมากถูกมากหอมด้วยอะ
อืมอะไร อ่า ลองไหมลองไหม อุ้ยจอ อุ้ยจอ <laughs> มะพร้าวมะพร้าวตกใจ
ตกใจ <laughs> ตกใจ
บอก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 พ่อค้าหรอชิมเลยลองดูลองดู
สิบบาท
สิบบาท
อร่อยไหมอะ
อืม อร่อยอร่อย
เป็นแบบเหมือนรสชาติยังไงคะ
กลมกล่อม รสชาติเนื้อไก่แบบนุ่มๆแล้วก็ไอ้น้ำที่แปะแปะแปะเนี่ย
อืม
กำลังดีไม่ไม่ไม่หวานมากเออกำลังดีเอาลอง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 ไหมเอาลอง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 
อืมฉ่ำๆ อืม อ่ะได้ได้ได้หนูลอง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 อืม อืม อร่อยกว่าไก่สเต๊กกรุงเทพอีกอะ นราธิวาสไม่ได้มีแค่ของหวานที่อร่อยนะคะแต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเดี๋ยวตูนจะพาทุกคนไปชมต่อกันเลยค่ะ จากอำเภอเมืองนราธิวาสตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่อำเภอตากใบค่ะและจุดที่ตูนอยู่ตรงนี้คือสะพานคอยร้อยปีเป็นสะพานที่ชาวบ้านฝั่งเกาะยาวเนี่ยเขารอคอยมาถึงร้อยปีกว่าที่จะมีการสร้างสะพานเชื่อมโยงจากตัวอำเภอตากใบข้ามไปฝั่งเกาะยาวสมัยก่อนเป็นอะไรที่ยากลำบากมากในการที่จะข้ามมาทำธุระปะปังที่ว่าการอำเภอฝั่งนี้เพราะฉะนั้นค่ะชาวบ้านจึงรอคอยกันนานถึงร้อยปีกว่าที่จะมีสะพานแห่งนี้ขึ้นมาก็เลยเรียกว่าสะพานคอยร้อยปีแต่ปัจจุบันนี้ค่ะก็ได้มีการก่อสร้างสะพานอันใหม่ซึ่งเป็นสะพานปูนมีลักษณะที่แข็งแรงกว่าเดิมและรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถขี่ข้ามไปเกาะยาวได้แต่ตอนนี้ตูนขออนุญาตเดินด้วยสะพานไม้โบราณเราจะข้ามไปที่เกาะยาวกันค่ะ เราข้ามมาถึงฝั่งเกาะยาวแล้วค่ะหลายคนอาจจะคุ้นชื่อของเกาะยาวดีเพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่พระอาทิตย์ขึ้นที่แรกในประเทศไทยในเช้าวันขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคมนั่นเองทุกคนก็จะมาชมแสงแรกแห่งปีที่นี่ละค่ะเดี๋ยวไปดูชายหาดด้านหลังกันต่อค่ะอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญเมื่อมาถึงเกาะยาวหลายๆคนที่มาถึงจะต้องถ่ายรูปเป็นภาพที่ระลึกไว้ก็คือธงชาติไทยค่ะธงชาตินี้เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงเอกราชของเราที่ได้มานะคะแล้วก็เคียงคู่กับวัดพิทักษ์แผ่นดินไทยซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้บริเวณทั้งหมดนี้ยังคงเป็นของประเทศไทยอยู่ค่ะ ฝั่งเกาะยาวกับฝั่งอำเภอตากใบเนี่ยบรรยากาศจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ เพราะว่าฝั่งโน้นจะเป็นชุมชนเมือง แต่ฝั่งนี้เนี่ยชาวบ้านในละแวกนี้ยังคงใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม วิถีชีวิตดั้งเดิม เป็นชาวประมงที่อยู่คู่กับเกาะยาวมานาน สาเหตุที่ได้ชื่อว่าเกาะยาว เพราะว่าเกาะเพราะว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยยาวมากเลยค่ะ มาถึงเกาะยาวตากใบทั้งทีนะคะ ของขึ้นชื่อที่นี่ก็คือปลากุเลาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลากุเลากันค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาถึงร้านปลากุเลาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปลากุเลาป้าอ้วนค่ะ ในตัวเมืองอำเภอตากใบ ปลากุเลาที่นี่เป็นปลากุเลาที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยแพงมากๆค่ะ กิโลกรัมละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ก็เลยมีคนพูดว่าคนกินไม่ได้ซื้อ คนซื้อไม่ได้กิน เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ เป็นอะไรกับป้าอ้วนคะ
เป็นลูกค่ะ
ลูกสาวป้าอ้วนนะคะ อันนี้เป็นปลากุเลาของร้านป้าอ้วน อร่อยแล้วก็แพงมากๆ ทำไมถึงได้แพงขนาดนี้คะ มันเด็ดตรงไหนคะปลากุเลาที่นี่
เพราะว่าปลาสดมาก็ราคาแพงแล้วค่ะ แล้วก็วิธีการทำกว่าจะแห้ง
อืม
กว่าจะแห้งนี่ก็ใช้เวลาหลายวันนะคะต้องดูแล
อืม ค่ะ ต้องดูแลยังไงบ้างคะในการตาก เห็นต้องแบบปิดหัวใช่ไหม
ต้อง ต้องปิดหัว แล้วก็ต้อง ต้องนวดทุกวัน
อ๋อ ต้องนวดทุกวันด้วยเหรอคะ นี่เป็นปลาสองน้ำใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
ก็เลยรสชาติดีแล้วก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวจะซื้อไปทอดชิมกันค่ะ เรามาเที่ยวหาดใหม่นะคะ ปันไตบุราแวนะคะ แต่เราไปไม่ถึงค่ะ เพราะว่ารถของเราติดลมติดทรายนะคะ แต่เราก็ยังโชคดีค่ะ ที่ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยน่ารักมากนะคะ ให้ความช่วยเหลืออย่างดีดูกันค่ะ
แม้ว่าครั้งนี้คณะของเราจะเดินทางไปไม่ถึงหาดปันไตบุราแว แต่สิ่งที่เราเก็บเกี่ยวได้จากการเดินทางในครั้งนี้ คือความประทับใจในไมตรีจิตของชาวบ้าน คนแปลกหน้าที่ทำให้เรารู้ว่าคนบ้านเราน่ารักและใจดีขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามให้กับช่องตาปีนิด้วยนะคะ การเดินทางของเรายังไม่จบลงแค่นี้ค่ะ คลิปต่อไปตูนจะพาทุกคนเดินทางไปยังดินแดนแห่งสายหมอก ไปล่องแก่งภูเขาทอง ล่องหาความสุขที่อำเภอสุขิรินทร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งสำหรับการแจ้งเตือนคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ
เป็นทางที่โหดที่สุดนะครับ ที่ล่องแก่งมาเป็นไง
อะไรนะลูก
มันไม่มีอะไรแล้ว
พี่บอลมันถอยแล้ว กูจะทำยังไง
กลับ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 